สวัสดีครับหมอเฟิร์สนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับการฉีดฟิลเลอร์นะครับที่เวลาฉีดไปแล้วเป็นก้อนเนี่ยเวลาเราแก้ไขเราจะเลือกวิธีไหนนะครับระหว่างการฉีดสลายนะครับหรือว่าการขูดฟิลเลอร์นะครับอันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูนิดนึงครับว่าการยิ้มแล้วเป็นก้อนเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับอย่างแรกก็คือว่ามันมีการบวมเกิดขึ้นนะครับอย่างที่สองก็คือการฉีดฟิลเลอร์ไปที่ชั้นบริเวณตื้นเกินไปนะครับเลยทำให้ยิ้มแล้วเนี่ยมันดูเป็นก้อนนะครับซึ่งเวลาที่เราจะแก้ไขเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงนะครับอันนี้ขึ้นกับว่าฟิลเลอร์ที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยเป็นสารแบบไหนนะครับถ้าสมมุติฟิลเลอร์ที่เราฉีดเข้าไปเป็นสาร เอช เอ แท้คือ Hyaluronic Acid แท้เนี่ยเราสามารถฉีดสลายได้นะครับไม่ว่าเราจะฉีดไปนานแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นปริมาณที่เยอะหรือน้อยแค่ไหนเราก็สามารถฉีดสลายได้นะครับเพราะว่ามันเป็น เอช เอ แท้แต่ในกรณีที่มันเป็นฟิลเลอร์ปลอมนะครับเป็นฟิลเลอร์ที่เป็นซิลิโคนนะครับหรือว่าซิลิโคนเหลวเนี่ยเวลาที่เราแก้ไขเนี่ยเราจะไม่สามารถฉีดสลายมันได้ครับเราต้องทำการขูดออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าวิธีเลือกระหว่างการฉีดหรือการขูดเนี่ยเลือกที่อะไรนะครับก็บอกเลยครับว่าเลือกจากชนิดของฟิลเลอร์ที่ฉีดเข้าไปนะครับถ้าสมมุติเราทราบชนิดแน่นอนแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกวิธีแก้ไขได้ถูกต้องครับผมวันนี้ก็คิดว่าน่าจะตอบคำถามที่สงสัยกันได้นะครับก็ถ้าสมมุติมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถซักถามเข้ามาได้นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ